สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูอ้อยสุพรรณบุรี 50 แปลงที่ 1 หลังจากที่ถูกน้ำท่วม 1 เดือนนะคะ ตอนนี้เขาก็น้องเรานะ <laughs> ก็จะอายุเข้า 6 เดือนนะคะ หลังจากที่น้ำท่วม 1 เดือน ก็ได้ทำการใส่ปุ๋ยและกบโคลนนะคะ ตอนนี้เราจะมาดูกันว่าน้องเป็นยังไงบ้าง จะฟื้นตัวได้หรือเปล่านะคะ หลังจากที่น้องน้ำลดลงนะคะ ได้ประมาณ 2 อาทิตย์เนี่ย น้องเขามีอาการใบเหลืองนะคะเพื่อนๆ ก็ใจหายมากเลยแหละนะคะ ว่าน้องเขาจะรอดไม่รอดนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว ก็เริ่มทำการใส่ปุ๋ยกบโคลนนะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งน้องเขาก็เริ่มกลับมาใบเขียวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีเสียหายไปหลายต้นเหมือนกัน เป็นต้นเล็กๆนะคะ ปลายยอดเขาจะเหลืองๆ แล้วก็ตายไปเลยนะคะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็จะเห็นร่องรอยเดิมอยู่เหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะคะว่าไร่นี้หลังจากที่โดนน้ำท่วมแล้ว เขาจะเจริญเติบโตเป็นยังไงบ้าง บอกได้เลยนะคะว่าถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่ที่ปลูกที่มันสูง สูงๆที่น้ำไม่ท่วมนะคะ จะดีกว่าที่ลุ่มๆแบบนี้นะคะ หลังจากที่เรากบโคลนนะคะ น้องก็จะเริ่มแตกหน่อนะคะเพื่อนๆนะคะ สาวเจนก็จะเอาดินขึ้นมากบโคลนทุกหลุมเลยนะคะ เพื่อที่จะให้รากเขาเดิน หลังจากที่เขามีอาการเหลืองนะคะ และปัญหาที่ตามมาหลายๆอย่างนั่นก็คือว่านอกจากว่าเขาจะไม่โตนะคะ แล้วลำเขาจะเล็กด้วยนะคะ แล้วก็จะแตกหน่อข้าง แตกหน่อข้างเยอะมากนะคะ นี่ทำการหักออกหมดเลยนะคะ ดึงออกหักออกหมดเลย แตกหน่อข้างชนิดที่ว่าเกือบทุกลำเลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่โดนน้ำแช่ขังมานะคะ นี่ค่ะ แต่น้องเขาก็จะเริ่มมีปฏิกิริยา รากเดิน พึ่งรากเดินนะคะ แล้วก็จะกินปุ๋ยค่ะ ลำก็จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆเนี่ยลำส่วนมากก็จะเป็นลำประมาณนี้เลยนะคะ หลังจากที่น้ำท่วมเสร็จ ก็ทำการบำรุงค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะเพื่อนๆก็จริงๆแล้วการกบโคลนเขาไม่ให้กบเป็นหลังเต่าแบบนี้นะคะ แต่ว่าเนื่องจาก ส่วนเนี้ยมันโดนปัญหาเรื่องของน้ำท่วมเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยยังไม่ได้คิดถึงตอสองเท่าไหร่ เอาตอแรกเนี่ยให้เขารอดก่อนนะคะ ก็เลยทำการกบขึ้นมานะคะ ให้เป็นเนินเต่า เพราะว่ารากของเขา เป็นรากลอยนะคะ รากลอยรากอากาศแบบนี้เยอะมากนะคะ แล้วก็ ทำให้เขาเกิดอาการเหมือน เหลืองเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมีภาพนะคะ เดี๋ยวจะประกอบภาพให้ดู ก็จะมีการอาการแบบใบเหลืองยอดเหลือง อุ้ยน่ากลัวมาก คิดว่าเขาจะไม่รอดเลยนะคะ ก็ แก้ปัญหาโดยการใส่ปุ๋ยแล้วก็กบโคนเข้าไปนะคะ ดินเขาก็ยังจะชื้นๆอยู่ นี่ค่ะ เขาก็จะเริ่มแตกหน่อ ขึ้นมานะคะ เยอะเลย ก็ ชะงักไปเยอะเหมือนกัน อันนี้ถือว่าลำใหญ่นะคะ แต่ส่วนมากแล้วลำจะเล็ก ข้อจะสั้น <laughs> ลำเล็กข้อสั้นนะคะ ส่วนนี้ก็ ไม่ได้หวังอะไรมากแล้วอะค่ะ เพราะว่าเขาเจอปัญหาแบบนี้ก็ไม่กล้าจะหวังเนาะนะคะ เนี่ยนี่ก็ถือว่าไม่รอดนะคะเพื่อนๆ ดึงออกเลย มาลุ้นลูกเขานะคะ นี่ค่ะ จะเจอปัญหาแบบ ลำเล็กๆข้อสั้นๆอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยลำเนี่ย เล็กมากอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนๆมีที่ที่มันสูงๆจะปลูกอ้อยนะคะ แนะนำว่าให้หาที่ที่มันสูงนี่ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยจะตายแบบนี้เลย นะคะ นี่ตายแล้วนะคะ เนี่ย ตายแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่โดนน้ำท่วม แต่ว่าลำใหญ่ๆลำแม่เขาจะไม่ตาย แต่ว่าลำลูกเขาอะตายนะคะ ไม่โต ไม่ตายก็ไม่โต คางเหลืองอะค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เราก็จะมาดูแล ลูกเขาชุดนี้แทนเนี่ย เขาจะแตกหน่อข้างแบบนี้เกือบทุกต้นเลย อันนี้มันมาดึงออกแล้วนะคะ เนี่ยลำเล็กๆแบบนี้เพื่อนๆว่ามันจะโตให้ไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยนะคะ เนี่ยแตกหน่อข้างแบบนี้นะคะ ก็หักออกเลย ไม่เอาเลย คือต้นเนี้ยเสียในเรื่องของข้อตาไปเลย โหเจอปัญหาน้ำท่วมไม่ค่อย work นะคะ ถึงเขาไม่ตายแต่ว่าการเจริญเติบโตแล้วก็ เรื่องการหาอาหารเขาเนี่ย มีปัญหาแน่นอนค่ะ และยิ่งเรากลบโคนแบบเนี้ย ตอสองนี่เราต้องหาดินมากลบใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะ เขาจะตายแบบนี้เยอะมากเนี่ย ไม่โตนะคะเพื่อนๆ นี่คือปัญหาค่ะ เนี่ยหน่อข้าง เนี่ยค่ะ เนี่ย ต้องหักออก ไม่งั้นเขาไปเลี้ยง หน่อด้านข้างหมดเลย นี่คือปัญหานะคะเพื่อนๆ นี่คือปัญหาเลยแหละ เนี่ย เอาไปปลูกได้ไหม มันไม่ค่อยดีนะคะ ไปปลูกมันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ หักออก เลี้ยงลำเขาดีกว่านะคะ เผื่อได้คั้น ค่ะ ดินเขาจะยังมีความชื้นนะคะ เราก็รอลูกเขา หักออกค่ะเพื่อนๆ เนี่ยรอลูกเขาแทงออกมาเนี่ย นะคะ แต่ให้ดูภาพรวมๆ นี่ค่ะต้องกบโคลนหมดเลย เนี่ยแล้วลูกเขาก็ลุ้นลูกเขานะคะ แม่เขาเนี่ย โตหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ภาวนาให้เขาดีขึ้นนะคะ ตอนนี้มาลุ้นลูกเขานะคะ นี่ค่ะลำเล็กๆแบบนี้มันจะโตได้ไง แต่ว่าอ้อยข้อดีของเขาก็คือเหมือนเขากำลังจะตายหรือว่าเขาจะไม่โตแล้วเนี่ยเขาจะแตกลูกนะคะ เรากบโคนเขาก็จะแตก นะคะ แตกลูกออกมา จริงๆแล้วอ้อยป่าเนี้ยนะคะ อ้อยแปลงเนี้ยเขาจะต้องสูง สูงแบบ อ้อย6 เดือนเนาะ นะคะ การเจริญเติบโตของเขาจะต้องดีกว่านี้ ลำจะต้องใหญ่กว่านี้แน่นอน แต่เนี่ย ลำเล็กๆค่ะเพื่อนๆ เล็กมาก เล็กๆนะคะ ภาวนาว่า เขาจะเป็นยังไง ไม่ตายก็คางเหลืองนะคะ น่าจะได้คั้นอยู่นะคะ แต่ว่ามันจะ ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะค่ะเพื่อนๆ เราก็บำรุงเขา อันนี้ก็ใส่ปุ๋ย เรียบร้อยแล้ว ใส่ปุ๋ยกบโคลนให้หมด เอาดินมากบโคลน น้องก็มีอาการ ดีขึ้นนะคะ ตอนแรกว่าจะปลูกแซมๆเนี่ย ใจก็หนึ่งก็ กล้ากลัว กลัวน้ำจะท่วมอีกนะคะ รอลุ้นลูกเขานะคะ ลุ้น ลูกเขาออกเยอะมาก เพราะว่าเรากบโคนขึ้นมาสูง รากเขาลอยนะคะ ทำให้ลูกเขาเนี่ย แตกเยอะค่ะเพื่อนๆ เนี่ยแตกเยอะ รอลุ้นเอานะคะ บำรุงลูกเขา เดี๋ยวว่างๆก็จะเอาเป็นพวก ปุ๋ยคอกนะคะ มาเทใส่ เนี่ยลูกเขาเยอะมาก เนี่ย ข้อดีของอ้อยนะคะ ถึงเขาจะเจอปัญหาแต่เขาก็ไม่ตาย ไม่ตาย <laughs> แต่บางครั้งเจอมากเขาก็ไม่โตนะคะ ก็เลยบอกว่า ไม่ตายก็คางเหลืองนะ <laughs> ลำเล็กค่ะ ลำเล็กนะคะ ลำเล็กๆ อย่าลืมนะคะ ถ้าจะปลูกอ้อยแนะนำพื้นที่สูงๆน้ำไม่ท่วมนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆไปดูแปลงที่2 แปลงที่ไม่ได้เจอปัญหาเรื่องของน้ำท่วมขังเขาโตไปถึงไหน ซึ่งเขาเป็นรุ่นน้องของแปลงนี้เกือบเดือนนะคะ ตอนนี้เขาล้ำหน้าไปไกลมากนะคะสำหรับแปลงที่2ของเรา แต่แปลงที่1ก็ไม่เป็นไรนะคะ เสียหายบ้าง เราก็ได้ลูกเขาคืนมา แต่ว่าเราต้องบำรุงเขาเยอะๆหน่อย เดี๋ยวเพื่อนๆต้องมาติดตามว่าแปลงนี้เมื่ออายุครบ อายุที่จะประมาณ 7-8 เดือน ลำเขาจะโตไหมนะคะ ต้องมาลุ้นกัน ตอนนี้ก็เหมือนน้องเริ่มกินปุ๋ยนะคะ น้องเริ่มกินปุ๋ยแล้วแหละ ค่ะ เริ่มกินปุ๋ย เริ่มมีปฏิกิริยากินปุ๋ยแล้วนะคะ ก็เริ่มแทงหน่อเนาะ ก็ว่ากันไปนะคะ ก็ <laughs> แปลงนี้ตอนคั้นน่าจะไม่ได้ผ่านะคะ <laughs> เพราะลำไม่ใหญ่ นี่ค่ะ น้องก็เริ่มกินปุ๋ยอยู่ แถบนี้โอเคหน่อย นี่ค่ะ ลูกเขา เยอะมากนะคะ เขาถึงบอกว่าให้ใส่แค่ 3-4 ข้อตา แต่ถ้าใครอยากได้ กอลำโตๆกอเยอะๆ เราบำรุงดี เรามั่นใจว่าเราบำรุงดีก็ใส่ไปเลย ใส่เยอะๆเลยนะคะ นี่ก็จะปลูกเพิ่มก็จะใส่ 6-8 ข้อตาเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลา นี่ค่ะ เนี่ยเขาเตรียมออกตานะคะ หักเลย ไม่มีผลกับ รสชาตินะคะ แค่ว่า นี่ค่ะ หักเลย แค่ว่าเวลาที่เราจะเอาตัวนี้ไปทำพันธุ์ เราจะไม่สามารถทำพันธุ์ได้ คือข้อตาเขาเสียหายแล้ว เราหักออกแล้ว แต่ว่าเราคั้นน้ำไม่ได้มีปัญหา นี่ก็ตายนะคะเพื่อนๆเนี่ย แบบนี้ตายเยอะมาก เสียหาย นี่ค่ะ ให้เพื่อนๆดูประมาณนี้นะคะสำหรับแปลงที่1ของเรา สภาพตอนนี้อายุ6เดือน เหมือนอายุ4เดือนเลยนะคะ <laughs> นับไปเลย <laughs> ย้อนหลัง ถ้าพูดตามอายุจริงอ่ะเขาอายุ6เดือน แต่เขาชะงักการเจริญเติบโตไปนะคะ เท่ากับอ้อยแปลงนี้เหมือนอายุ4เดือน <laughs> แล้วก็ลำกระจิตริดนะคะ ลำไม่ใหญ่นะคะ ลำเล็กๆนะคะ จริงๆแล้วแปลงนี้ตอนที่เขาอายุได้4เดือนนะคะ ก่อนที่น้ำจะท่วมเขา ลำเขาถือว่าโอเคนะคะ ลำใหญ่มาก เท่านี้เลยแหละค่ะนะคะ ตอนอายุ4เดือน แต่หลังจากที่น้ำท่วมเสร็จแล้ว จบเลย ชะงักการเจริญเติบโตเลยนะคะ เราต้องมาบำรุงใหม่ ซึ่งเนี่ยเรากบดินเป็นหลังเต่าหมดเลยนะคะ จริงๆแล้วผิดนะคะเพื่อนๆการปลูกอ้อยเขาไม่ให้กบขนาดนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยจะต้องต่ำกว่าหลุมหรือว่าเสมอหลุมเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเราจะต้องคำนึงถึงรุ่นต่อไปด้วย ซึ่งถ้ารุ่นต่อไป ถ้าเรากบตั้งแต่ตอนแรกเท่านี้ รุ่นต่อไปเราต้องกบสูงขึ้นอีก เพราะฉะนั้นงานจะเข้ามากเลยนะคะ เราจะต้องเอาดินด้านข้างขึ้นมา หลังจากที่เราตัดตอแรกไป มันก็จะไม่ได้มีผลดี แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้คิดถึงตอสองเท่าไหร่นะคะ คิดแค่ว่าจะเอาตอแรกเนี่ยให้รอดยังไงแค่นั้นเองนะคะ เราก็เลยแก้ปัญหาอย่างเงี้ยไป ไม่งั้นไม่รอดนะคะ เพื่อนๆ ถ้าปล่อยให้เขาลากลอย เขาเดินอาหารไม่ได้เลยนะคะ เขาต้องการ ออกซิเจนในดินนะคะ เขาไม่มีอากาศหายใจว่างั้นเถอะ เราจะต้องพรวนดิน เอาดินมากลบค่ะ ลูกเขาก็จะเริ่มออก เราก็จะได้ลูกเขาเยอะมาก คราวนี้ก็เตรียมใส่ปุ๋ยบำรุงลูกเลยล่ะค่ะ ก็แค่เอาไปคั้นๆเล่นๆเนาะสำหรับแม่ของเขา ส่วนนี้ไม่ได้หวังอะไรมากนะคะ เล็กมาก ก็เดี๋ยวเดือนหน้าเรามาดูว่าเขาจะโตขึ้นหรือเปล่านะคะ ก็หวังว่าเขาจะโตขึ้นมากกว่านี้เนาะ แต่ว่ามันก็คงไม่โตมากเท่าไหร่แล้วนะคะ เพราะว่าเขายืดป้องไปแล้ว หลายป้องแล้ว ก็คงได้เท่านี้แหละนะ อย่างมากถ้าเขาโตก็คงเท่านี้ เล็กๆ นี่ค่ะน้ำยังอยู่เลย ท่วมหมดเลยนะคะ เพิ่งลด เรียนรู้ประสบการณ์ค่ะเพื่อนๆ เรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเอง แก้ปัญหาไป ทำไงได้นะคะ เรา มือใหม่ ทุนด้วยนะคะ ถ้าใครมีที่ถ้ามันแบบ ต่ำๆนี่เสมอ มากกว่า ท้องนามานิดนึง สูงกว่าท้องนามานิดเดียวเองนะคะ มันก็เลยทำให้แบบ น้ำเข้ามาได้ ก็คงอีกปี2ปีอะถึงจะได้ปรับนะคะ ดินที่ถมตรงนี้ก็มีหลายหมื่นเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันอยู่ที่ทุนเราด้วย ถ้าทุนเราเยอะมันก็โอเคเสกได้ทุกอย่าง ก็ สู้กันไปค่ะ อ้อยแปลงนี้ <laughs> ประสบปัญหาตั้งแต่ตอนปลูกตอนแรกเลยนะคะ ตอนปลูกตอนแรกก็โดนน้ำท่วม ท่อนพันธุ์เน่าเสียหายไปหลายหลายพันเลยนะคะ หลายพันบาทเลยนะ แทบจะหมด แทบจะเสียหายไป 80% หลังจากนั้นก็ไปเอาต้นลูกมาซ่อม ซ่อมเกือบ 100% เลยแหละ ซ่อมเกือบทุกหลุมเลยนะคะ ก็ด้านมาเจอปัญหาสภาพ น้ำท่วมขังอีกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแปลงนี้ก็เลย ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะคะ ตั้งแต่เริ่มต้น เจอทั้งแล้ง เจอทั้งน้ำท่วมหลายรอบ น้ำขังโตมาก็เจอน้ำอีกนะคะ แล้วค่ะ ประมาณนี้แหละนะคะ ก็สักเดือนหน้านะคะ เราจะมาคอยติดตามว่า อ้อยเขาจะมีการเปลี่ยนแปลง ลำใหญ่ขึ้นไหม การเจริญเติบโตของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับอ้อยแปลงนี้ สำหรับคลิปถัดๆไปก็ไปดูแปลงที่2ที่3ที่เขาเป็นน้องนะคะ ปลูกทีหลังของแปลงนี้ประมาณเดือน2เดือน แต่ว่าการเจริญเติบโตเขา เรียกได้ว่า ดีเยี่ยมแล้วก็ลำใหญ่มากกว่าแปลงนี้จะใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวคอยติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ